อีกไม่กี่วันจะถึงเทศกาลฮาโลวีนแล้วนะคะ สวนสนุกหลายแห่งในไต้หวันจึงจัดกิจกรรมและโปรโมชั่นให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีน อาทิสวนสนุกเด็กกรุงไทเป ก็มีการจัดกิจกรรมในช่วงสุดสัปดาห์นี้ โดยหากแต่งกายเป็นผีเข้ากับธีมวันฮาโลวีน ก็จะได้รับสิทธิ์เข้าสวนสนุกฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย อีกทั้งในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ยังขยายเวลาปิดสวนสนุกเป็น ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาด้วย ขณะที่สวนสนุก Leofoo Village Theme Park นครเถาหยวน ก็มีโปรโมชั่นบัตรผ่านประตูราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญไต้หวัน สำหรับประชาชนที่แต่งตัวในธีมฮาโลวีนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สำหรับสวนสนุก LihPAO Discovery Land นครไถจง ก็มีโปรโมชั่นบัตรผ่านประตูแบบครอบครัวจาก หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญไต้หวัน ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า เหรียญไต้หวัน หากสมาชิกในครอบครัวแต่งตัวธีมฮาโลวีนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หรือจะเป็นที่สวนสนุกเจี้ยนฝูซานแฟนตาซีเวิลด์เมืองหยุนหลิน ก็มีโปรโมชั่นบัตรผ่านประตูราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญไต้หวัน จนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ นอกจากนี้ขบวนรถไฟดิสนีย์เพื่อการท่องเที่ยวของการรถไฟไต้หวัน ก็จัดกิจกรรมปาร์ตี้ฮาโลวีนบนรถไฟที่มาพร้อมเมนูอาหารในธีมฮาโลวีน เพื่อสร้างบรรยากาศความสนุกสนานให้กับผู้โดยสารด้วย มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน